今日话题。
ประเด็นวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับสู่รายการประเด็นวันนี้นะคะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับคุณฮันชูและดิฉันรพีพันธ์วงศ์กรประเวศค่ะสวัสดีค่ะคุณฮันชูคะ
สวัสดีค่ะคุณรพีพันธ์และสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะประเด็นที่เราสองคนอยากจะนำเสนอเป็นพิเศษก็ยังหนีไม่พ้นในเรื่องของวันชาติจีน
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีนะคะและก็อย่างที่หลายคนคงทราบกันดีแล้วว่าวันชาติจีนปีนี้มีความพิเศษเพราะว่าตรงกับเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเทศกาลไหว้พระจันทร์ของจีนจริงๆภาษาจีนเนี่ยชื่อนี้ก็มีที่มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ภาษาจีนคือจงชิวเจี๋ยค่ะ
ค่ะ
เป็นวันที่สิบห้าเดือนแปดตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะ เดือนที่แปดเป็นเดือนที่สองในฤดูใบไม้ร่วง
ค่ะ
จึงเรียกว่าจงชิว
อืม
อืม เพราะว่าชาวจีนเรียกพี่ชายอายุมากที่สุดเป็นปัว
ค่ะ
แล้วก็พี่คนรองคือจงค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันที่สิบห้าเดือนแปดก็อยู่ตรงกลางของจงชิว จึงตั้งชื่อว่าจงชิวค่ะ
อ่าเป็นที่มาที่มาจากการเรียกชื่อพี่ชายนะคะก็คือคนโตเนี่ยเรียกว่าโป๋คนรองเรียกว่าจ้งแต่ว่ามาเรียกจงชิวก็เพราะว่าอยู่ตรงกลาง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมตรงกลางของจงชิว
ของ
จึงตั้งชื่อว่าจงชิวค่ะอืม
อานะคะมีที่มาที่ดิฉันก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะคะกับคำว่าจงชิวนะคะสำหรับวันนี้ดวงจันทร์ก็คือเป็นจันทร์วันเพ็ญแต่ว่าจะมีความกลมสมบูรณ์ที่สุดชาวจีนเขาก็เลยถือว่าเทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งครอบครัวใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ชาวจีนถือว่าเทศกาลนี้นะคะ ครอบครัวต้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ
ค่ะ
ญาติพี่น้องก็จะเยี่ยมเยียนกัน แล้วก็ลูกจะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ค่ะ
อาเมื่อเทศกาลแห่งความพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้แล้วในเรื่องของอาหารการกินต้องมีความพิเศษที่แน่ๆเลยก็คือขนมไหว้พระจันทร์นั่นเอง
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในสมัยโบราณชาวจีนจะใช้ขนมไหว้พระจันทร์มาเซ่นไหว้พระจันทร์นะคะ
ค่ะ
แต่และก็สืบทอดจนถึงปัจจุบัน มีความหมายว่าทั้งครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
ค่ะก็สำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะสำหรับชาวจีนความนิยมในเรื่องของรสชาติขนมไหว้พระจันทร์นี่ต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างซึ่งความแตกต่างนี้ก็คือต้องน่าจะแตกต่างกับที่รสชาติที่คนไทยคุ้นเคยกันด้วย
ค่ะ
ส่วนรสชาติไหนแบบไหนที่นิยมในปัจจุบันนี้นี่มาเริ่มกันที่แบบของทางใต้ก่อนดีไหมคะ
อืมได้ค่ะ
อืม
ขนมไหว้พระจันทร์แบบกวางตุ้ง ชาวจีนเรียกว่ากวางชื่อเย่饼ค่ะ
ค่ะ
อืม ขนมไหว้พระจันทร์แบบกวางตุ้งเป็นขนมไหว้พระจันทร์ที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดอย่างกว้างขวางที่สุดของจีนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเอ่อพื้นที่ภาคใต้ก็นิยมขนมไหว้พระจันทร์แบบนี้นะคะ ซึ่งจะใช้วัตถุดิบและก็ฝีมือที่ละเอียดประณีต แป้งข้างนอกจะนุ่มนวลแล้วก็ไส้มีหลายอย่างนะคะเช่น
ค่ะ
ถั่วแดง เม็ดบัว ไข่แดงเค็ม ผลไม้เป็นต้นค่ะ รสชาติก็ค่อนข้างหวาน รูปทรงและภาพลายสวย ขนมแบบนี้แตกยากแล้วก็ทำแพ็กเกจง่ายนะคะ จึงนิยมใช้มาเป็นของฝากค่ะ
ค่ะสำหรับขนมไหว้พระจันทร์แบบกวางตุ้งนี่ดิฉันก็เชื่อว่าเป็นรสชาติทางใต้ที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยแล้วก็รับได้ง่ายนะคะ
อืม อืม
สำหรับขนมไหว้พระจันทร์เมื่อมีของภาคใต้อย่างกวางตุ้งแล้วภาคเหนือก็น่าจะต้องมีแบบที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ลักษณะของภาคเหนือนี่จะเป็นยังไงคะ
อืมเอ่อขนมไหว้พระจันทร์ของภาคเหนือแป้งข้างนอกจะหนากว่าแบบกวางตุ้งนะคะไม่นุ่มนวลแต่ว่าเหมือนเป็นคุกกี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไส้ก็ไม่หวานเท่ากับแบบกวางตุ้งค่ะจะมีไส้ถั่วห้าชนิดเรียกว่าอู่เหรินเซี่ยนค่ะ
ค่ะ
มีทั้งถั่วลิสงเมล็ดทานตะวัน อัลมอนด์แล้วก็เมล็ดพืชและงาค่ะ
ค่ะสำหรับอูเหรินนี่ดิฉันน่าจะคุ้นหูกับชื่อที่คนไทยเนี่ยคุ้นเคยก็คือชื่อเรียกที่ว่าโง่ยิง
อืม โอ
เพราะว่าจะมีห้าอย่างเหมือนกันนะคะ
้ อืมค่ะ
แล้วก็ห้าอย่างที่ว่านี่จริงๆชาวเน็ตชาวจีนเนี่ยมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่ง
อืม
ที่ชาวเน็ตจีนเขารู้สึกว่า ขนมไหว้พระจันทร์ไส้โง่ยิงเป็นไส้ที่ไม่ค่อยถูกปาก
ใช่ค่ะ
คุณหันฉูรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า
ดิฉันก็ไม่ค่อยชอบค่ะ <laughs> แล้วก็ยังมีบางคน
<laughs> อืม
เอ่อโพสต์ทางเน็ตว่าให้ใส่อูเหรินออกไปวงการ
<laughs> ออกไปจากวง
<laughs> ขนมแบบพระจันทร์
<laughs> นะคะอาจจะเป็นรสชาติที่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยชอบเนาะ
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับตัวดิฉันก็เคยกินมาเหมือนกันเขาบอกว่าถ้าเป็นร้านของที่ดังจริงๆเนี่ย
อืม
เอ่อ ธัญพืชต่างๆที่นำมาใช้ก็จะมีความหอมแต่ส่วนที่ดิฉันเคยกินมาดิฉันก็รู้สึกว่ามันแปลกเหมือนกันว่าห้าอย่างนี้มารวมกันรสชาติมัน
อืม
<laughs> ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆคุณหันฉูเป็นคนทางเหนือใช่ไหมคะเป็นคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือรสชาติที่ขนมไหว้พระจันทร์ที่ชอบนี่จะเป็นรสแบบไหนคะ
อืม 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 เออชอบอืมจริงๆชอบไข่แดงเค็มค่ะ
เออ
อืม
เหมือนกันค่ะดิฉันก็ชอบแล้วก็ถ้าได้กินกับไส้ทุเรียนนะคะ
เออ ค่ะ
อย่างที่คนไทยเนี่ยจะมีไส้ทุเรียนพิเศษด้วยก็จะรู้สึกว่าเป็นรสชาติความหวานแล้วก็เค็มที่ลงตัวนะคะ
อืมอืม อืม ค่ะ
นอกจากนี้เห็นของทางเหนือน่าจะมีไส้ออกเปรี้ยวๆอันนั้นเป็นไส้อะไรคะ
อืมใช่ค่ะ เป็นไส้เซียงจาค่ะ
อืม
อืม
เซียงจา
ภาษาจีนใช่ค่ะภาษาจีนเรียกว่าชันจาค่ะ
อ๋อซันจาเป็นดิฉันนึกถึงที่ทะเอ่อสมัยเด็กๆนะคะจะมีขนมซันจาที่เป็นแผ่นๆกลมๆ
อืม ใช่ค่ะ
ออกเปรี้ยวๆเขาบอกว่ากิน
ใช่ค่ะสีแดงๆ
เออใช่ค่ะแล้วก็ของผลมันจริงๆก็เป็นสีแดงๆใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ
อืมนะคะก็เป็นขนมไส้ซันจาที่ต้องบอกว่ารสชาตินี่เป็นจีนจีนแท้ๆจริงๆนะคะแล้วก็เป็นของทางภาคเหนือด้วย
อืม อืมค่ะ ค่ะ
นอกจากภาคเหนือแล้วถ้าลงมาหน่อย มันจะมีไส้อะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะทางกลางๆของจีนจะมีไหม
อืม
ภาคกลางอืม
มี ขนมไหว้พระจันทร์แบบมณฑลเจียงซูค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีแหล่งมาจากขนมของเมืองซูโจวนะคะ
ซูโจวอืม
อืม ขนมแบบนี้ได้รับความนิยมจากประชาชนของมณฑลเจียงซูเอ่อนครเซี่ยงไฮ้มณฑลเจ้อเจียงเป็นต้นค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะๆ
อืมแป้งข้างนอกแบบเอ่อจะทำเป็นหลายชั้นแล้วก็กรอบค่ะ
ค่ะ
สีสวยและมีกลิ่นหอมมาก ขนมไหว้พระจันทร์แบบมณฑลเจียงซูนอกจากมีไส้หวานแล้วยังจะมีไส้เนื้อค่ะ
อา
อืมเรียกว่าเซียนโร่เย่เปียง
ค่ะ
อืมแต่ว่าชาวเจียงซูนะคะชอบกินรสหวาน
อืม
เขาจะใส่ทั้งเกลือและน้ำตาลเข้าไปในไส้ค่ะ <laughs> เออทำให้เอ่อไส้เนื้อก็มีรสหวานนิดหน่อยค่ะ
<chuckles> ค่ะ ๆ <chuckles> อืมจริงๆสำหรับดิฉันว่าหลายๆคนเนาะน่าจะชอบไส้เนื้อเป็นพิเศษ
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ขนมไหว้พระจันทร์แบบมณฑลเจียงซูเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยถ้ามีโอกาสมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้ก็อย่าลืมมองหา
ค่ะ อืม
ขนมไหว้พระจันทร์แบบมณฑลเจียงซูค่ะ
ค่ะ
แต่ยังมีอีกแบบหนึ่งที่ดิฉันเคยได้รับประทาน
อืม
แล้วก็มีไส้หอมของดอกกุหลาบ อันนี้เป็นของที่ไหนคะ
เป็นของมณฑลหยุนหนานค่ะ
ยุนหนานทางใต้
อืม ใช่ค่ะ
อืมคุนหมิงใช่ไหมเมืองเอกเขา
เรียกว่า เออใช่ค่ะเมืองเอกค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเตี้ยนชื่อเย่ปิงค่ะ
เตียน
เออเตี้ยนเป็นชื่อย่อของมณฑลหยุนหนานค่ะ
อืม ชื่อย่ออ่าก็เลยเป็นเตียนชื่อเย่ปิงค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
อันนี้มณฑลหยุนหนานลักษณะของขนมไหว้พระจันทร์มณฑลหยุนหนานนี่มีความพิเศษแตกต่างยังไงคะ
เอ่อค่ะข้างนอกก็เหมือนเอ่อขนมของภาคเหนือนะคะ
อืม
อืมเหมือนเป็นคุกกี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าข้างในจะเป็นไส้ดอกกุหลาบอย่างที่คุณรพิพันธ์ว่านะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อืมซึ่งเป็นซึ่งเป็นไส้หวานและยังมีไส้แฮมนะคะ
ค่ะ
ที่รสชาติผนมผสมผสานหวานและเค็มค่ะขนมแบบนี้ได้รับความนิยมในมณฑลยูนนานและก็พื้นที่รอบข้างค่ะ
อืมสำหรับตัวดิฉันรู้สึกประทับใจกับไส้ดอกกุหลาบมากเพราะมันหอมแล้วก็หวานอร่อยจริงๆค่ะ
อืม เออ ใช่ค่ะค่ะ
นะคะแต่มีอีกแบบหนึ่งที่ดิฉันเชื่อว่าชาวไทยนะคะน่าจะคุ้นเคยกันก็คือขนมไหว้พระจันทร์แบบซั่วเถาหรือว่าแบบแต้จิ๋วเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
อืมลักษณะของถ้าแผ่นดินใหญ่จริงๆนี่จะมีชื่อเรียกภาษาจีนไหมคะ
อืมมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะว่าเหลาปิ่งค่ะ
ค่ะ เหลาปิ่งอืม
อืม และชาวซัวเถากับไต้จิ๋วนะคะชอบกินขนมไหว้พระจันทร์กับน้ำชา
อืม อาอาจจะแก้เลี่ยนเนาะอืมๆ
อืมแก้เลี่ยนแล้วก็ช่วยย่อยอาหารค่ะ
อานะคะแก้เลี่ยนแล้วก็ช่วยย่อยอาหารนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วขนมไหว้พระจันทร์เหล่านี้นะคะห้าแบบแล้วกันที่เราแนะนำกันไปข้างต้นเนี่ยถือว่าเป็นแบบดั้งเดิมแต่จริงๆปัจจุบันเขามีการประยุกต์ใหม่ๆมีสินค้าแบบใหม่ๆออกมาไส้ใหม่ๆออกมาใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อดึงดูดสายตาของผู้บริโภคนะคะ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะหนุ่มสาวนะคะจะทำไส้รสชา
อืม ค่ะ
ข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าว เอ่อเนยแข็ง
อ๋อ
อืมข้างนอกก็จะทำเป็นรสชาติต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็มีรสชาติด้วยนะคะอืมชาเขียว
ชาเขียวหรือเปล่า <laughs> ค่ะ ๆ
นะแล้วก็ข้าวเหนียว
อืม
ก็ทำเป็นเอ่อข้างนอกภายนอกนะคะแล้วก็ยังมีขนมไหว้พระจันทร์ช็อกโกแลต
อ้อ
อืม
ดีเลย <chuckles>
เออใช่แล้วก็
ค่ะ ๆ
มีขนมไหว้พระจันทร์ไอติม
ไอติมยิ่งดีเข้าไปใหญ่
เออ
พูดถึงไอติมดิฉันนึกถึงแบบหนึ่งก็คือเปลือกหิมะ ที่ไทยมีทำขายเหมือนกันค่ะ
เออ
ที่จีนนิยมไหมคะ
อ๋อ ที่จีนก็นิยมค่ะ
โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเนาะอย่างคุณหันฉูนี่ก็น่าจะลิ้มลองมาแล้ว <chuckles>
อืมใช่ค่ะ เออ ค่ะ
นะคะ กับเปลือกหิมะ แล้วในเรื่องของลวดลายมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
อืม เออภาพลายบนขนมก็มีหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
โดยจะเป็นภาพดอกไม้ตัวอักษรที่มีความหมายดีๆแล้วก็เอ่อตัวสัตว์ที่น่ารักน่ารักค่ะ
อืม ค่ะ <chuckles> เน้นที่จะดึงดูดคนหนุ่มสาวมากขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆขนมไหว้พระจันทร์นี่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นขนมของ
อืม <laughs> ใช่ค่ะ
เอ่อ ขนบธรรมเนียมแบบโบราณ
อืม
ถ้าคนหนุ่มสาวก็ขอดึงดูดนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
กับรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็รสชาติแปลกใหม่
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วในร้านค้าปัจจุบันนะคะ ที่ทำขนมไหว้พระจันทร์ออกขายเนี่ย นอกจากพวกร้านอาหารร้านกาแฟยังมีพวกยี่ห้ออื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับอาหารทำออกมาด้วย
อืมใช่ค่ะอืมอย่างเช่นพระราชวังต้องห้ามนะคะนึกออกไหม
อืม ค่ะ
<laughs> พระราชวังต้องห้าม
ไม่น่าจะเกี่ยว <chuckles>
ก็เออใช่ไม่น่าจะเกี่ยว จะเข้าร่วมมือกับ เค เอฟ ซี นะคะ
อ๋อ ค่ะๆ
อืมออกขนมไหว้พระจันทร์ซึ่งจะเน้นความแปลกใหม่ทางรสชาติค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รูปทรงก็ไม่เพียงมีรูปกลมนะคะจะเป็นทำเป็นสิ่งที่มีความหมายเป็นสิริมงคลค่ะ
ค่ะ
เช่นดอกไม้สัตว์และเป็นต้นค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์แบบนี้ก็ได้รับความนิยมจากกลุ่มหนุ่มสาวค่ะ
อืม นะคะก็ขนมไหว้พระจันทร์ของพระราชวังต้องห้ามดิฉันอาจจะต้องไปหามาลองบ้างแล้ว
อืม อืมอืม
เพราะรู้สึกว่าวังต้องห้ามทำขนมไหว้พระจันทร์
เออ
นะคะ ขนมของรสชาติของในรั้วในวังหรือเปล่า จะมีความแปลกใหม่หรือเปล่า
<laughs>
อ่ะ อยากลองนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆนอกจากในเรื่องของรูปลักษณ์แล้ว
ค่ะ
ในเรื่องของขนาดปีนี้เขาก็มีการลดขนาดเป็นพิเศษด้วย เพราะอะไรคะ
อืมใช่ค่ะ เพราะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็เรียกร้องให้ประชาชนกินอยู่อย่างประหยัดค่ะ
อืม ค่ะ
อืมขนมไหว้พระจันทร์ก็เลยลดขนาดลงด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะๆ
อืม
จากเดิมนี่ก็ลูกใหญ่เหมือนกันเนาะ <chuckles>
ใช่จากเอ่อจากเดิมเป็นน้ำหนัก
ค่ะ
แปดสิบ กรัมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เอ่อร้านต่างๆได้ลดน้ำหนักไปจนถึง ห้าสิบ กรัมค่ะ
อ๋อ
อืม
ดีเลยสำหรับคุณผู้หญิงหลายๆคนอาจจะกลัวอ้วน
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อทำการทำขนมไหว้พระจันทร์จะใส่น้ำตาลและน้ำมันเยอะ
อืม ค่ะ
ผู้หญิงและเด็กๆอาจจะกินไม่หมดในครั้งเดียวค่ะ
อืม ใช่ๆ แล้วก็ถ้าเก็บไว้บางทีก็รู้สึกว่าอยากจะกินให้หมดเสียดายไม่ต้องไปเก็บค้างใช่ไหมคะ
อืม เออใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลย <chuckles> ยิ่งกินถ้ายิ่งอร่อยอาจจะกินหลายลูกก็ไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนกัน
เออ เออใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะเก็บไว้นานบางคนอาจจะ เก็บจนลืมก็จะเสียของนะคะ
อืม
ก็จะเป็นการสิ้นเปลือง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ตรงตามกับนโยบายของผู้นำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็ถือเป็นการรณรงค์ร่วมกันที่ว่าให้กินอร่อยกินดีแล้วก็กินอยู่อย่างประหยัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเทศกาลไหว้พระจันทร์นี่ก็ถือว่าเป็นเทศกาลดั้งเดิม
อืม
ที่ชาวจา เอ่อ ชาวจีนนะคะ คนจีนเนี่ยในรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นรุ่นเก่าเนี่ยมีการมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เพราะว่ามีช่วงวันหยุดพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลแห่งความสุขสมบูรณ์และแล้วก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็ขอให้คุณผู้ฟังนะคะ มีความสุขสดชื่นในเทศกาลไหว้พระจันทร์
ค่ะ
เวลาของรายการวันนี้ใกล้หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนะคะ กลับมาพบกับคุณหันชูและดิฉันรพีพันธ์วงกรบรเวศกันใหม่คราวหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่สถานีวิทยุ ซี อาร์ ไอ ปักกิ่ง จัดรายการภาคภาษาไทยเสนอท่านเป็นประจำวันละสองครั้ง ตามเวลาในประเทศไทยดังนี้ ครั้งแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีด้วยความถี่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ และ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ ครั้งที่สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยความถี่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ กิโลเฮิรตซ์